ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้ เราจะขอพูดถึงประสบการณ์กรรมของญาติธรรมท่านหนึ่ง ที่ทำมาหากินยังไงก็ไม่ร่ำรวย ชีวิตไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอะไร ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำไว้ วิธีง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ รับรองว่าชาตินี้ไม่มีวันจน ประสบการณ์กรรม ตอนผ่าหมาออกจากปาก ทุกครั้งที่ผมเดินทางกลับมาเมืองไทย ผมจะมีโอกาสได้ทำหน้าที่คอยช่วยเหลือญาติธรรมที่ประสบกับความทุกข์ใจในชีวิต ทั้งปัญหาครอบครัว หน้าที่การงาน การเงินขัดสน ตลอดจนความทุกข์อันเนื่องมาจากวิบากกรรมในชีวิต ให้แก่ญาติธรรมที่ผมได้พบเจอ สิ่งที่ผมพอจะแนะนำแนวให้แก่ญาติธรรมได้ คือการนำเอาธรรมะเข้าใช้ในชีวิต หากญาติธรรมท่านใดที่เขาพอจะมีบุญเก่าติดตัว ผมจะแนะนำให้เขาสวดมนต์ไหว้พระ ตักบาตรทำบุญ เพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของเขา เพื่อขอให้เขาเปิดโอกาสให้ญาติธรรมได้มีโอกาสแก้ทางในการแก้ไขปัญหาชีวิต ตามหลักคำสอนของครูบาอาจารย์ ด้วยการนำเอาธรรมโอสถของพระพุทธเจ้าเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาชีวิต ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ และการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ในการแก้ไขปัญหาชีวิต ให้แก่ญาติธรรมทุกท่าน ตามแต่บุญวาสนาของแต่ละคน เปรียบเสมือนกับบัวที่มีอยู่สี่เหล่า การที่ผมจะให้ธรรมะแก่ญาติธรรมท่านใด ผมจะต้องตรวจดูก่อนว่า เขาพอที่จะมีปัญญารับเอาไปได้มากน้อยแค่ไหน บางคนที่ยังเป็นบัวปริ่มน้ำ เมื่อผมจะหยิบยื่นธรรมะที่เหมาะแก่วิสัยของเขา ที่เขาพอจะนำไปปฏิบัติด้วยการให้ทาน รักษาศีล สวดมนต์ ไหว้พระ และปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เพื่อเติมบุญเก่าของเขาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ แก่ชีวิตของเขาให้มากยิ่งขึ้น คนประเภทนี้หากเขาได้รับธรรมะเข้ามาในชีวิต เขาจะเปลี่ยนชีวิตจากทางโลกสู่ทางสายธรรมได้เร็ว เพราะเขามีบุญเก่าที่เคยสั่งสมมาจากอดีตชาติ ส่วนคนไหนที่เป็นบัวใต้น้ำผมจะแนะนำให้เขาหมั่นสวดมนต์ไหว้พระให้ทานรักษาศีลตักบาตรทำบุญเพื่อช่วยหนุนชะตาชีวิตของเขาให้สูงยิ่งขึ้นอานิสงส์จากการสวดมนต์ไหว้พระจะช่วยทำให้เขาเกิดสติปัญญาเมื่อสติปัญญาเกิดเขาสามารถจะนำเอาปัญญาที่ได้นำมาใช้แก้ไขปัญหาในชีวิต ส่วนคนไหนที่เป็นบัวใต้โคลนตมคนพวกนี้ถึงผมจะแนะนำให้เขาสวดมนต์ไหว้พระเขาจะไม่สนใจปากก็อ้างว่าไม่มีเวลาที่จะมานั่งสวดมนต์ไหว้พระเพราะต้องทำมาหากินไหนจะภาระครอบครัวไหนจะหน้าที่การงานสรุปง่ายๆเลยก็คือเขาไม่มีความศรัทธาเป็นบัวประเภทใต้โคลนตมผมคงต้องทำใจเพราะยากที่จะช่วยบุคคลประเภทนี้ที่มีอยู่มากในสังคมไม่มีประโยชน์อะไรที่จะช่วยดึงเขาขึ้นมาได้ถึงให้ธรรมะไป ก็เหมือนกับเป็นการเป่าปี่ให้ควายฟังไม่เกิดประโยชน์อะไร คนพวกนี้ยามที่ชีวิตของเขามีความสุขเขาจะไม่สนใจในการทำบุญใครมาบอกบุญเขาก็ทำเป็นไม่สนใจ หรือทำแบบขัดเสียไม่ได้เมื่อใดที่บุญเก่าของเขาหมดลงนั่นแหละชีวิตของเขาจะได้พบกับความทุกข์ในยามที่เขามีความทุกข์ใจในปัญหาชีวิตเขาจะแบกหน้าไปหาหมอดูไปหาพระหาเจ้าให้ท่านช่วยไปอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปทำพิธีกรรมตัดเวรตัดกรรมบางทีก็ไปลงณหน้าทองไปหาเครื่องรางของขลังหวังรวยทางหวยเบอร์ไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบูชาเทพต่างๆเพื่อหวังจะให้องค์เทพช่วยเหลือ บางคนก็รับขันรับองค์เพื่อหวังให้ช่วยแก้ไขปัญหาในชีวิตหรือช่วยลดวิบากกรรมในชีวิต ที่ไหนใครว่าดีเขาจะดั้นด้นไปหมด ชีวิตของเขาจึงหาสิ่งที่เป็นสาระแก่นสารอะไรไม่ได้เลยเพราะเขาไม่มีปัญญาในการคิดและไตร่ตรองเชื่ออะไรที่ไร้ซึ่งเหตุและผลด้วยเหตุนี้เองทำให้คนไทยส่วนใหญ่ชอบดูดวงและหวังพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเขาไม่รู้จะไปพึ่งพาใครคนประเภทนี้น่าสงสารดีไม่ดีถูกหมอดูหลอกเอาเสียเงินค่าสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบ้าบอคอแตก หากเราย้อนกลับมาสำรวจตรวจดูกรรมที่เกิดจากการกระทำของตัวเราเองเราจะทราบได้ว่าที่ผ่านมานั้นเราเคยทำกรรมอะไรไม่ดีผิดพลาดเอาไว้บ้างไม่ต้องไปหาหมอดูหรือไปหาพระหาเจ้าเราทำกรรมอะไรเอาไว้ตัวเรานั้นย่อมรู้อยู่แก่ใจ บางคนเวลาทำกรรมชั่วเขาไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมทำมาแล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองนั้นเคยทำความผิดพลาดอะไรเอาไว้ บุญกุศลก็ไม่สนใจทำสวดมนต์ก็ไม่เคยทำขนาดพระเดินผ่านหน้าบ้านยังไม่สนใจใส่บาตรพอชีวิตพบกับความทุกข์ก็วิ่งไปหาหมอดูไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปถวายโลงศพไปถวายสังฆทานไปบวชชีพราหมณ์ตามวัดไปรับขันรับองค์ไปบูชาพระราหูหรือเที่ยวไปบนบานศาลกล่าวเพื่อหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตและวิบากกรรมในชีวิตของท่านได้เลยตัวเราเป็นคนทำกรรมเรายังเคยคิดถึงพอกรรมมาส่งผลกลับไปโทษเวรโทษกรรมบางคนทำไม่ดีกับพ่อแม่ด่าว่าสามีคบชู้สู่ชายคิดไม่ดีกับผู้มีพระคุณโดยเฉพาะคนที่เคยเกี่ยวข้องกับการทำแท้งประเภทนี้กรรมหนักมากชีวิตพบเจอแต่ความทุกข์ก็ไปโทษแต่คนอื่นโทษเวรโทษกรรมแต่ไม่ยอมย้อนกลับมาคิดวันนี้จะขอนำเอาเรื่องราวของญาติธรรมท่านหนึ่งเพื่อนำมาเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน เมื่อหลายปีก่อนนั้นมีญาติธรรมท่านหนึ่งได้เดินทางมาเพื่อขอให้ผมช่วยตรวจดวงชะตาชีวิตให้หลังจากที่ผมตรวจดูดวงชะตาชีวิตของเธอเสร็จแล้วผมมองดูเธอพร้อมกับถามว่า หนูอยากทราบเรื่องอะไร ญาติธรรม หนูอยากจะถามว่าชีวิตของหนูจะทำมาหากินร่ำรวยไหมคะทำไมชีวิตของหนูทำมาหากินจึงไม่ประสบความสำเร็จ ผม ยิ้มให้กับเธอพลางถามเธอว่าชีวิตของหนูจะดีหรือไม่ก็อยู่ที่ปากของหนูที่ชีวิตของหนูไม่ร่ำรวยเพราะหนูพูดจาไม่เป็นมงคลชอบด่าลูกด่าผัวจริงไหม ญาติธรรม จริงค่ะหนูเป็นคนพูดจาไม่เพราะมะนาวไม่มีน้ำขวานผ่าซากปากหนูไม่ค่อยจะดี ผม เพราะหนูพูดจาไม่เป็นมงคลเทวดาท่านเลยไม่ปกปักรักษาหนูชอบด่าว่าสามีบาปมากเลยนะขอโทษนะเวลาที่หนูทะเลาะกับสามีหนูด่าสามีว่ายังไง ญาติธรรม เธอยิ้มอายๆพลางตอบว่าเวลาที่หนูโกรธสามีจะด่าเขาว่าไอ้ควาย ผม ไม่ใช่มากกว่านั้นหรือครับ ญาติธรรม หนูก็ด่าหลายอย่างค่ะไอ้ควายบ้างไอ้โง่บ้างที่หนูด่าเพราะสามีหนูชอบดื่มเหล้าค่ะเมาแล้วไม่ยอมทำงานทำการอะไรพูดอะไรก็ไม่ฟัง ผม หนูด่าสามีว่าไอ้ควาย งั้นหนูก็เป็นเมียควายสิ แล้วลูกของหนูก็เป็นลูกควายด้วย หนูโชคดีนะ ที่มีสามีเป็นควาย มีลูกเป็นควาย ดีมากเลยนะ ครอบครัวของหนูเป็นควายกันหมดทั้งบ้านเลย ญาติธรรม เธอยิ้มแบบอายๆ ก็มันน่าด่านี่คะ เวลาที่สามีหนูดื่มเหล้า เขาไม่ทำอะไรเลย หากหนูไม่ด่า ก็จะเมาหัวราน้ำอย่างนี้ทุกที ผม เวลาที่หนูด่าสามี หนูไม่อายลูกบ้างหรือ ลูกหนูโตเป็นสาวแล้วนะ ไปด่าสามีให้ลูกฟัง ไปทะเลาะกันให้ลูกเห็นแบบนี้ไม่ดีนะ ต่อไปลูกเขาจะไม่นับถือพ่อแม่ หนูไม่อายชาวบ้านย่านตลาดบ้างหรือยังไง ที่ชีวิตครอบครัวของหนูลำบาก ทำมาหากินไม่ร่ำรวย ก็เพราะสาเหตุนี้ หนูต้องผ่าหมาออกจากปาก เลิกด่าสามี เขาจะดื่มเหล้า มันก็เรื่องของเขา เขาเอาเงินหนูมาซื้อเหล้าหรือครับ ญาติธรรม เปล่าค่ะ ก็เงินเดือนของเขา หนูไม่ได้ทำงานค่ะ สามีของหนูเขาทำงานราชการ พอเงินเดือนออกมา ก็ดื่มเหล้าเมาเหมือนหมาเลย หนูละเบื่อ เลยต้องด่าทุกครั้งที่เขาเมา ผม หากหนูอยากให้สามีเลิกดื่มเหล้า หนูต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ และที่สำคัญห้ามไปด่าว่าสามี หนูต้องทำตัวให้ดี ทำให้สามีเขาเกรงใจ เขาจะดื่มก็ปล่อยเขาไป ให้เราเข้าห้องพระสวดมนต์ไหว้พระ ทำตัวให้ดีพูดเพราะๆ ยิ้มหวานๆ ห้ามด่าสามีอีกเข้าใจไหม หากหนูอยากจะรวยต้องเลิกด่าสามี เพราะยิ่งหนูด่าสามี เงินทองหายหมด เพราะทรัพย์มันหนีเข้าใจไหม ต่อไปต้องพูดจากับสามีดีๆ ทำกับข้าวให้เขาทาน เวลาที่เขาเลิกงานมา หนูต้องยิ้มหวานๆ ที่สำคัญ หนูจะต้องไปกราบเท้าสามี ขอโทษที่เคยด่าเขา และไม่ได้ด่าอย่างเดียวใช่ไหม หนูชอบตีหัวสามีด้วย ขอโทษนะ หนูเอาอะไรตีเขา ญาติธรรม รองเท้าค่ะ เวลาสามีหนูเมาหนูโมโห หนูก็เอาตบหัวสามีบ้าง หรือเอาของอย่างอื่นตีบ้าง ก็มันโมโหนี่คะ ผม กลับไปบ้านวันนี้ให้หนูแต่งขันห้าไปกราบเท้าสามี ขอโทษเขาเสียนะ สามีหนูเขาเป็นผู้ชาย เขาเคยบวชมา หนูไปทำกับเขาแบบนั้น ชีวิตของหนูจึงทำมาหากินไม่เจริญ อ๋อ ยังมีอีกนะ หนูน่ะเคยทำแท้งมาด้วยใช่ไหม ญาติธรรม ค่ะ หนูเคยทำแท้งมา แล้วก็ตกเลือดด้วยค่ะ ผม หนูเคยทำบุญอุทิศไปให้กับลูกของหนูที่เสียชีวิตบ้างไหม ญาติธรรม ก็นานทีปีหนค่ะ หนูไม่ค่อยได้ทำบุญให้กับเขา แต่เวลาที่หนูทำบุญ หนูจะอุทิศไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของหนู หนูทำถูกไหมคะ ผม ไม่ถูกครับ หนูต้องอุทิศไปให้แก่ดวงวิญญาณของลูกที่เสียชีวิตจากการทำแท้ง ต้องอุทิศให้แบบจำเพาะเจาะจง ที่สำคัญ หนูจะต้องขออโหสิกรรมจากเขาด้วย เขาเป็นลูกของหนู หนูทำให้เขาเสียชีวิต หากหนูไม่ขออโหสิกรรมจากเขา เขาจะตามจองเวรจองกรรมกับหนู และสามีของหนู ด้วยเหตุนี้ชีวิตครอบครัวของหนูจึงหาความสุขไม่ได้เลย ผัวเมียหันหน้าเข้าหากันก็ทะเลาะกันทุกวัน ด่ากันเช้าเย็น ตัวหนูเองก็เครียดกับเรื่องสามี หน้าหนูน่ะดำอย่างกับถ่านเลยรู้ตัวไหม ไม่มีสง่าราศีเลย เพราะกรรมมันติดที่หน้าของหนู ต่อไปให้หนูพาลูกๆสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน หมั่นตักบาตรทำบุญ อุทิศไปให้แก่ดวงวิญญาณของลูกที่เสียชีวิต และห้ามเอาสามีไปนินทาให้คนอื่นฟังด้วยเข้าใจไหม เพราะไม่เช่นนั้นชีวิตหนูจะหาความเจริญไม่ได้เลย จำเอาไว้ ทำความดีให้ลูกเห็น ทำความดีให้สามีเขาเกิดความเกรงใจ ไม่ใช่ไปด่าไปว่าเขา พอเขาเมาเหล้าก็ตบตีสามี อย่างนี้มันใช้ไม่ได้ คนดีเขาไม่ทำกัน ที่หนูทำน่ะ มันไม่ดีจำเอาไว้นะ หากหนูไม่รีบสวดมนต์ ต่อไปหนูจะเกิดความเครียดจนเป็นโรคประสาท ทุกวันนี้หนูนอนไม่ค่อยหลับ คิดนู่นคิดนี่ เวลาที่หนูคิดมากน่ะ หนูปวดหัว ปวดหลัง ปวดคอ นอนไม่หลับจริงไหม ญาติธรรม จริงค่ะ ที่อาจารย์พูดมาถูกทั้งหมด แล้วหนูจะหายไหมคะ อาการที่หนูเป็น ผม หากหนูหมั่นสวดมนต์ไหว้พระตามที่อาจารย์แนะนำ เลิกด่าว่าสามี ไม่คิดมาก ไม่ทำตัวเอง ให้เกิดความเครียด หนูก็จะหาย หากไม่เช่นนั้นแล้ว หนูจำเอาไว้นะ ว่าหนูจะต้องเป็นมะเร็งมดลูก ยิ่งเครียดมากก็จะยิ่งเป็นเร็ว หากมีเวลา อย่าลืมไปเข้ากรรมฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ดวงจิตวิญญาณของลูกหนูด้วยนะ ญาติธรรม หนูจะเชื่ออาจารย์ค่ะ ต่อไปหนูจะเลิกด่าว่าสามี และหนูจะไม่คิดมาก หนูจะได้ไม่เครียด หนูไม่อยากเป็นโรคประสาท และเป็นโรคมะเร็งค่ะ ก่อนที่เธอจะลากลับไป ผมได้มอบหนังสือบทสวดมนต์ให้กับเธอและลูกสาวเพื่อนำไปสวด สิ่งที่ผมพอจะแนะนำให้กับเธอได้ คือการชี้แนะแนวทางในการแก้ไขความทุกข์ใจในชีวิต ให้แก่เธอที่กำลังประสบอยู่ เธอเอาแต่ด่าว่าสามี แต่ไม่เคยสำรวจตรวจดูความประพฤติของตัวเองเลยว่า เธอเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าสามีของเธอเลย ที่แย่ไปยิ่งกว่านั้น เธอยังใจดำฆ่าลูกในไส้ของตัวเองได้ลงคอ ดูเอาเถอะนะครับว่าน่าอนาจใจหนอ ผมหวังเรื่องราวชีวิตของญาติธรรมท่านนี้ คงจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้แก่ญาติธรรมทุกท่านได้บ้างไม่มากก็น้อย อานิสงส์ผลแห่งบุญที่เกิดจากการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทาน โปรดดลบันดาลชีวิตของญาติธรรมได้พบกับแสงสว่างในชีวิต มีความสุขตามอัตภาพ ขอวิบากกรรมต่างๆในชีวิตของเธอ โปรดลดน้อยถอยลง ขอดวงวิญญาณของลูกของเธอที่เสียชีวิตจากการทำแท้ง โปรดได้รับบุญกุศลในครั้งนี้ ร่วมกับเธอด้วยเทอญ สาธุ